สวัสดีปีใหม่ฮะขอให้มีเงินมีทองทุกคนนะ
ตลอดไป
ปีใหม่แล้ว
ไม่ทิ้งกัน
หากมีเราจะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วา
เรามาเข้าดาวกันที่แม่เหียนายนะฮะ บรรยากาศก็สนุกมากนะครับผมเราจะไปเข้าดาวที่ไหนมันไม่เกี่ยวกับสถานที่นะฮะถึงแม้เราจะไม่ได้ไปที่เขื่อนนะแต่เราก็เข้าดาวแถวบ้านเรา
เราไปกับเพื่อนเราสนุกที่สุดเนาะ
ครับผมตอนเช้าไอหมาไม่มานะครับผมแต่ตอนเย็นไอเก่งมานะครับทุกคน
โอเคครับผม
ที่นี่ก็ สนุกสนานนะบรรยากาศก็ชิลมากนะครับผมดูกองไฟมีสามนะนี่คือกับเพื่อนๆของเรานะ
เป็นไงครับพี่
มึงเอาฟืนใส่เหรอเราไม่ใช่
ไม่
สวัสดีครับ ถึงเราจะไม่ได้ไปเขื่อนนะครับผมถึงจะมาที่ใกล้
ๆแต่ความสุข
ของเราอยู่ มันไม่ได้อยู่ที่ขึ้นอยู่กับ
ไม่
เพื่อนควันเข้าตาว่ะไปคนอื่นเลย
พี่เป็นไงครับวันนี้มา เยี่ยมเลยเนาะพูดอะไรไม่ออกเลยเฮ้ยอย่าร้องสิอย่าร้องสิขอร้องล่ะ
เปลี่ยนทางละ
ฝนโปรยลงมา
เป็นไงครับมาวันนี้ยอดไหม
ตอนนี้ฟิลกำลังมานะเฮ้ย
มึงอย่าขัดกูดิมึงอย่าพูดอย่างนั้นนะไอสัตว์
ใครวะ
ตำรวจป่ะ ไอหมาไม่ใช่เหรอ ไอ้นี่มึงสร้างสถานการณ์ตกตื่นเลย
ใครเหี้ยเหมือนมันเดินลงมาจากด้านนู้นอะ
อ้าว อันนี้นักร้องของเรานะ
เดี๋ยวมันดีดอะไรวะ
อยากเดินทั้งคืนนี่
เอาเฮ้ยแชร์หน่อยแชร์หน่อยเป็นไงบ้าง เยี่ยมเลยเนาะ
แม่งกูอยากร้องฟูลิฟูแต่มันต้องมีคนแบบกูให้กูอ่ะ
ยกนิ้วหน่อย แก้วแก้ว
ขออะไรบ้างวะฤดูกาล
เออ
มีอันนั้นไหม
รอเธอกลับมา เธอทำให้ฉันฝันไปมากมาย จะยังยืนยันขอรอต่อไป จนมาได้รักกัน
นักร้องนำไง
ฉันยังหวัง
เนี่ยควันไม่เข้าแล้ว
ใน สักวันที่เราได้
ก็ไปซอยตรงนั้นสิมันจะซอยที่ไหนอ่ะ
ฉันก็ไม่โท
แล้วตัวเองจะซอยที่ไหน
ษที่เธอไปเพราะว่าเข้าใจตลอดมา
รักมันทำไม่
ถ่าย
มันก็ต้องนอน มันทำให้เธอกดดันก็พอกันที
ยัง
เฮ้ยเอามา โอ้โห มึงดูนี่ดิไอ้สิง มึงดูนี่ไอ้เหี้ยโคตรชัดดีเลยว่ะ
เฮ้ยถ่ายวิดีโอไว้ด้วย
เอามาเจริญมาเฮ้ยมาทุกคนมา
มาเพื่อนมา
เอาร้องเพลงหน่อยร้องเพลงหน่อย หากวันนี้
จะมี
เราและนาย
ไอ้กี้
ไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเราจะมีนาย อะไรอีกวะ
ที่ไว้วัน
เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป หากมีเราจะมีนาย โอเคเอาเดี๋ยวอย่าเพิ่งจุดนะเพื่อน
เพิ่งจุดยังไม่ถึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอามานี่เฮ้ยกล้องกูใส่เจ้าเลยมึงพอนี่
เราใส่เจ้า
กล้องเมียกูแม่งใส่เจ้าเลยว่ะ
ไม่
โอ้ดูกล้องกูไอ้สัส
มึงดู
ไปฟัง
มึงวางแล้วระหว่างกลางนี่ดิเหี้ย
กูจะวางนี่เลยเนี่ย
โอเคเอาเลย
นี่คือถ่ายวิดีโอ
อ๋อพี่ตาครับพี่ตาครับตอนนี้กี่โมงแล้วครับ
เฮ้ยกูถ่ายไว้แล้ว
แล้วมึงค่อยไปตัดต่อไอ้เหี้ย
เฮ้ยตอนนี้กี่นาที
ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้กี่โมงแล้วครับ
ตอนนี้
เฮ้ยอย่าเพิ่งดิเฮ้ย
59แล้วเพื่อน
9แล้ว
9แล้วทุกคน เอาละครับ
อย่าเพิ่งดิ
เฮ้ยดูวินาทีดูเฮ้ยดูวินาทีดิดูวินาที
ไอ้สิงนับ
ดูวินาทีดิ
ไอ้สิงนับ
เร็วดิ
ดูนาฬิกาเลยเว้ย
กูจะเอาแล้ว
เดี๋ยวไอ้สิงนับไอ้สิงนับ
เฮ้ยยังไม่
เฮ้ย30 วิใช่ไหม เฮ้ยเร็ว5 4 3นะ
ยัง
หากมีเรา จะมีนาย เริ่มจาง
สิไหมสิไหม
สิไหม
สิไหม
10ยัง
เท่าไหร่แล้ว
9 8 7 6 5 4 3 2 1อ้าวหมดแล้วอ่ะ ตอนนี้ พี่อ้นฮะ เป็นไงบ้างพี่
กูคิดถึงสายว่ะ
ไม่เป็นไรแล้วนะ
ขอกลับมาคืนเถอะ
บอเมียน ไม่ใช่คำพูดคำนี้เพื่อน อ่ะ เจริญทุกคน เราจะผ่านไปด้วยกัน
ขอเริ่มต้นใหม่
รักกันนานๆนะ
ขอให้มีความสุข ความเจริญ ก้าวหน้าเงินทองไหลมาเทมา สาธุ
สวัสดีปีใหม่ฮะขอให้มีเงินมีทองทุกคนนะ
ตลอดไป
ปีใหม่แล้ว
ไม่ทิ้งกัน
หากมีเราจะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน เพื่อนกัน
เพื่อนตายตลอดไป เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป ว้าวรักทุกคนไว้
โอเคเลอะเทอะ บ๊ายบาย
ไป
บ๊ายบาย
เมาต่อ
โอเคนะยังไม่หมด
เมาต่อ
ครับผม